ทุกคนเนี่ยมันมีความสุขแล้ว มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ครูไม่เปรียบกับใคร ทุกคนคะมันคือความมหัศจรรย์ของชีวิต ตื่นมาก็มีความสุขสามีก็พุทโธโชคดีก่อนนอนลูกก็มากราบพุทโธแม่โชคดี มันมีความสุข มันไม่ต้องเปรียบกับเงินหมื่นล้านของใครแสนล้านของใครแล้วก็ไม่ต้องเปรียบครูกับ ทำไมทีมงานไม่เห็น ลงเรือยอชต์ทำไมไม่เห็นมีการทำอะไรดูไฮโซเวอร์วังทุกคนคะ ครูจะบอกอะไรให้นะ ครูเคยได้ยินมาจากทีมงานนี้แหละ ครูชอบเป็นครูในเวอร์ชั่นแบบนี้ค่ะ ถ้าครูจะจัดอะไรครูจะจัดด้วยตัวครูเองเลยไม่ต้องมีใครนำเสนอเลย ถ้าครูจะให้อะไรครูให้ด้วยตัวครูเองเลยโดยที่ครูไม่ลอกเลียนแบบใคร เวลาครูจัดโปรเวลาครูพาคุณไปลงเรือล่องเรือครูไม่เคยก๊อปปี้ใครเลย มันคือใจ ล้วนๆแต่ถ้าครูยังไม่พร้อมใจครูไม่พร้อม ครูไม่ทำ นี่คือนิสัยต่อให้มีคนบอกครูทำสิมันจะได้อนุมันดัน ไม่ทำทุกคน ถ้าใจไม่สั่งครูไม่ทำ นี่คือนิสัยอะค่ะเพราะเราสุขอะทุกคนเข้าใจไหมแต่ถ้ามีคนบังคับเราไม่สุขแล้ว พอมีคนบังคับพอมีคนมาบอกเป็น guideline เราไม่สุข นะคะเพราะฉะนั้นคุณเห็น keyword ครูไหม หนึ่งเลยนะคะ วิธีการ สอง วิธีทำ สามวิธีมู เอาสามอย่างนี้บวกกันให้ได้ทุกคน ลามีความสุข ความเงินมันมาจากความสุขก่อนนะทุกคนไปสังเกตนะเมื่อไหร่ที่คุณเศร้าเมื่อไหร่ที่คุณป่วยเมื่อไหร่ที่คุณมีเรื่องกระทบคุณจะมีแต่เรื่องเสียเงิน เพราะธรรมชาติค่ะ เวลาเราทุกข์มันจะผลักเงินออกมันจะผลักสิ่งสุขออกแต่เวลาเรามีความสุขมันจะดูดค่ะ มันจะดูดค่ะคอยดูนะเร็วๆนี้คุณจะได้รับ7หลักเดี๋ยวคุณจะมาบอกว่าได้รับจากอะไรนะคะ ทำทุกอย่างค่ะกระเป๋าสีดำเขียน4 5 6แล้วล่าสุด